สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับ ช่วงนี้นะครับเนาะช่วงนี้ถือว่า โรคระบาดก็มีค่อนข้างหลายครับก็บ่ว่าจะเป็นอยู่ในงัวในควายนะครับเนาะเราก็อีกโรคชนิดหนึ่งนะครับที่เพิ่นก็กำลังแชร์กันอยู่ในโซเชียลเนาะแล้วก็ถึงสำนักงาน ปศุสัตว์นะครับเนาะปศุสัตว์อยู่ในพื้นที่เพิ่นก็ออกประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องเฮา ใส่ความระมัดระวังหรือว่าให้ไปสังเกตอาการสังเกตอาการงัวควายหรือว่าเป็นสัตว์สี่เท้านะครับสัตว์สี่เท้าที่ว่า มันสามารถเกิดได้แล้วก็เป็นโรคติดต่อเกี่ยวกับสัตว์นะครับเนาะแต่ว่าโรคนี้มันสิบ่ ระบาดสู่คนดอกนะครับช่วงนี้ก็คือเป็นโรคที่เกิดเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่ในงัวอยู่ในควายนะครับเนาะก็ชื่อโรคเพิ่นก็สิชื่อว่าโรค ลัมปีสกินนะครับเนาะลัมปีสกินจะเป็น L U M P Y ลัมปีสกินนี่แปลว่าผิวหนังนะครับเนาะ กะโรคนี้ก็เป็นโรคติดต่อนะครับเนาะก็เกิดกะจังที่บ่าวเข้มได้เว้าได้เว้าได้เกริ่นสู่ฟังก็คือเกิดอยู่ในงัว งัวควายครับพวกม้าพวกอ่า ยีราฟหรือว่าพวกสัตว์สี่เท้าครับที่ว่ามัน สามารถ ติดต่อได้นะครับเนาะโรคพวกนี้ แต่ว่ามันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะ ติดต่อจากสัตว์สู่สัตว์มันมันสิบ่ติดต่อจากสัตว์มาสู่คนนะครับเนาะโรคนี้เกิดได้จังใดหรือว่าติดได้จังใดมันก็มีที่ไปที่มาของมันอยู่โรคนี้ก็คือเกิดจากพวกสัตว์อ่าพวกสัตว์พาหะเนาะครับเนาะสัตว์พาหะกับพวกเช่นว่า เห็บนะครับเห็บยุงแมลงหรือว่าพวกสัตว์ดูดเลือดอื่นๆนะครับเนาะที่ว่ามันไปกัดไปกิน กไปกัดไปกิน พวกที่มันเป็นหรือว่าตัวตัวงัวตัวควายที่มันมีโรค มีโรคอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะครับก็คือกัดจากตัวที่หนึ่งนะครับเนาะกัดจากตัวที่มันเป็นแล้วนี่แหละแล้วก็ขยับบินไปกัดคอกอื่นนะไปกัดคอกตัวที่สองตัวที่สองก็มีก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะของการเป็น ของการเป็นของการติดต่อโรคไปได้นะครับเนาะเพราะว่าโรคนี้มันก็สิเป็นมีพาหะมีพาหะเป็น มีพาหะเป็นพวกแมลงพวกเห็บพวกสัตว์ดูดเลือดนะครับเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรคที่ ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การสัมผัสครับการสัมผัสโดยตรงเช่นว่ามือเฮานี่ล่ะไปจับเนาะ มือเฮาไปจับพวกน้ำมูกน้ำลายของสัตว์สัตว์ตัวที่มันเป็นแล้วนะครับเนาะแล้วก็ไปจับสัตว์ตัวที่อยู่บ้านเฮานี่ล่ะมันก็มีโอกาสที่จะเป็นได้กันนะครับเนาะสัมผัสโดยตรงอันนี้ก็คือเป็นการสัมผัสโดยตรง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโรคนะครับเนาะแล้วว่าที่นี่อาการอาการมันเป็นยังไงหลังจากที่เว้ามาแล้วว่ามันเกิดจากอ่าเกิดติดต่อจังไดโรคจังไดเนาะครับเนาะแล้วก็มีอาการเป็นการแสดงเรื่องอ่าเป็น เป็นการแสดงอาการเบื้องต้นของโรค ลัมปีสกินนะลัมปีสกินนี่จะเป็นตุ่มนะครับเนาะเป็นตุ่มแข็งตุ่มแข็งหรือว่าอาจจะมีเป็นสะเก็ดนะครับมีเป็นสะเก็ดหรือว่าสังเกตได้ง่ายก็จะเป็นคล้ายๆตุ่มน้ำเหลืองนูนขึ้นมาครับ ความกว้างอยู่ประมาณ สามถึงห้า เซนนะครับเนาะหรือว่าเอาง่ายๆว่าประมาณ คอ คอคอมือหนึ่งนี่แหละครับประมาณหนึ่งข้อมือเนาะลองมือ รัศมีของวงนะครับเนาะประมาณสามเซนถึงห้าเซนอยู่ในช่วงประมาณนี้ ครับลองสังเกตมึงนะครับก็ตามพวก ขานะครับเนาะตามพวกขาหรือว่าพวกเล่านมแล้วก็พวกผิวหนังโดยทั่วไปครับมันสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายครับโรคกันนี่เพราะว่า โรคลัมปีสกิน skin ซึ่งแปลว่าผิวหนังครับอันนี้ก็คือเป็นการเกิดอยู่ในผิวหนังเนาะปัจจุบันหลังจากที่มันเกิดมาแล้วมันสิรักษาจังใดครับก็เอาง่ายๆว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส เกิดจากเชื้อไวรัสก็เป็นการรักษาตามอาการนะครับเนาะก็ต้อง สมมติว่ามัน มีสัตว์นะครับเนาะมีงัวตัวหนึ่งเป็นเราก็ต้องแยกออกจากตัวอื่นเลยแยกเฮ็ดเฮ็ดคอกเฉพาะเฮ็ดคอกเฉพาะเป็นการ กักโรคนะครับเพื่อป้องกันการระบาดป้องกันการติดต่อต่อไปการรักษาก็เป็นการรักษาตามอาการก็ ทั่วๆไปนะครับเนาะก็ถ้ามองได้มีก็ต้องเฝ้าติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่หรือว่าเป็นกรมควบคุม สายด่วนกรมปศุสัตว์หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในพื้นที่ นะครับเนาะก็ต้องซอยกันครับเพราะว่าเป็นแล้ว ผิวหนังมันก็สิบ่งามหรือว่าบางตัวมันอาจสิเป็น มันก็อาจสิ มีอาการเป็นไข้กินบ่ได้ มันก็สิสูบผอมลงเฮ็ดให้ราคาตกหรือว่าคันถ้าตัวใดเป็นหนักเป็นหลายๆกินหญ้ากินเฟี้ยงกินฟางบ่ได้ก็เฮ็ดให้เกิดการสูญเสียล้มล้มหายตายจากได้คือกันนะครับเนาะเพราะว่าโรคหมู่นี้มันก็ ถ้าป้องกันได้ก็ป้องกันครับวิธีป้องกันก็คือนี่ละเอาเอาง่ายๆว่าพวกสัตว์พาหะนำโรคเนาะ สัตว์พาหะนำโรคพวกยุงพวกแมลงพวกสัตว์ที่ดูดเลือดหรือว่าพวกเห็บหมัดอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเฮาป้องกันไว้ดีกว่าครับป้องกันโดยที่ว่าเฮ็ดคอกให้สะอาดครับแห้ง อ่าพยายามรักษาความสะอาดของคอกให้มันแห้งให้มันอากาศถ่ายเทดีหรือว่าถ้ายามมื้อแลง ยามมื้อแลงเนาะครับเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ให้กางมุ้งให้มันแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันก็สิเป็นการป้องกันโรคนะครับเนาะหมู่นี้ก็ถือว่าดีคือกัน อ่าจังใดเดี๋ยวบ่าวเข้มสิลองไปเมืองอีกคอกหนึ่งนะครับเนาะถึงอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละเพราะว่าไทบ้านเพิ่นแจ้งเข้ามาว่า บ่าวเข้มลองมาเมืองให้แหน่โรคลัมปีสกินนี่มันแม่นบ่มันเข้าข่ายมันเข้าข่ายบ่เพราะว่าแม่ก็เพิ่งสังเกตเห็นเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังได๋บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องไปเมืองเนาะครับไปเมืองอาการในเบื้องต้นเพราะว่าเพิ่นก็ได้โทรแจ้งอ่า หมอแล้วล่ะว่าให้มาเมืองเนี่ยว่ามันเข้าข่ายบ่เนาะครับเนาะมามาเมืองครับเดี๋ยวบ่าวเข้มสิพาย่างไปเมือง เนาะตัวนี้ก็ลองมาเมืองเนาะครับเนาะเพราะว่าไทบ้านเพิ่นแจ้งมาว่าตัวนี้ลองมาเมืองให้แน่ว่ามันเข้าข่ายบ่พะนะว่า วันว่าตอนนี้โรคระบาดก็มีหลายเนาะครับเนาะก็เป็นอีกโรคนึงเพิ่นว่าโรคลัมปีสกินหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังนี่ล่ะนี่มันก็เริ่มมีตุ่มแล้วครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่เนาะสู่ฟังทางนี้ก็เริ่มมีตุ่มสังเกตเบิ่งนี่ครับอยู่ข้างหน้าเพิ่นนี่ล่ะ เอามามึง นี่ตัวนี้ก็มึงฟังข้างนี้นะครับเนาะเพิ่นก็เริ่มมีตุ่มแล้วอ่าเริ่มมีตุ่มเพราะว่าเพิ่นเจ้าของงัวเพิ่น อ่ามาเอิ้นไปมาเอิ้นเบาเบาเข้มนี่ล่ะมามึงให้แน่ว่าแม่นบ่เพิ่นนะมันก็เริ่มมีเพิ่นเพิ่งสังเกตเห็นนะครับเนาะเพิ่งซึ่งสังเกตเห็นว่ามื้อเช้านี่ล่ะ ตัวนี้ฟังทางนี้ก็เริ่มมีอยู่ประมาณ ห้าตุ่มหกตุ่มแล้วครับเอาเราก็มึงมึงอีกฟังทางนี้แน่จักหน่อยเนาะตัวนี้ นี่ครับอยู่ข้างหน้าเพิ่นก็เริ่ม เอาอยู่ตรงช่วงขาหน้าเพิ่นเนาะช่วงขาหน้าก็เริ่มมีละเริ่มเป็นตุ่มเห็นแล้วก็อยู่ข้างหลังอยู่ตามลำตัวเพิ่นนะครับเนาะก็เริ่ม มีมามันก็ ตุ่มก็ระยะก็ประมาณสามเซนนะครับเนาะมึง ตัวนี้มันก็เกิดจากที่บ่าวเข้มได้เว้าแต่เกิน ในแนวสู่พี่สู่น้องฟังว่าหั่นนี่แหละมันก็เข้าค่ายอยู่ครับแต่ว่าอีกจักหน่อยช่วงแลงๆเนาะเพิ่นก็สิหมอเพิ่นมาเบิ่งอยู่ เพิ่นว่ามันก็มีอาการอยู่เพิ่นนะว่า มันก็มีเป็นตุ่มเป็นอันนั้นล่ะตามที่ได้บอกมึงนะครับเนาะตุ่มบริเวณผิวหนังเส้นผ่าศูนย์กลางก็ จังที่เห็นเนาะส่วนมากก็สิเกิดตาม ขาตามเต้านมนะครับตัวนี้ก็เห็นอยู่ข้อละ เบิดทั้งสองฝั่งเลย ก็มีมามีมาแน่อยู่ครับก็ตามที่เห็นก็ จากการที่สอบถามของแม่ผู้ที่เพิ่นมาแจ้ง มาแจ้งมามาบอกเนาะเพิ่นว่าหมู่บ้านข้างๆเพิ่นก็มีเพิ่นนะว่าหมู่บ้านข้างๆเพิ่นเป็นบัดนี้เพิ่นก็เลยเอ้า คือยังงัวอยู่คอกเพิ่นสิเป็นหรือบ่เพิ่นน่ะเพิ่นก็เลยย่างมาเบิ่งเพิ่นก็เลยมาสังเกตอาการมึงเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยนี่ล่ะก็เลยเอิ้นบ่าวเข้มมาเพิ่นว่า เนาะก็ลองมึงนะครับเนาะอันนี้ก็ลองมึงว่ามันสิเข้าข่ายบ่แต่ว่ามันเพิ่นเพิ่นก็เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นว่างมื้อเช้านี่ล่ะมันก็เลยยังบ่ได้ชัดเจนปานใดแต่ว่ามันก็มีหลายแน่อยู่จักหน่อยขนาดเพิ่งขึ้นว่างมื้อเช้ามื้อแรกมื้อเดียวเด้เนี่ยมื้อแรกมื้อเดียวนะครับเนาะก็ลองว่ามัน ก็ถือว่า มาสังเกตซอยๆเพิ่นนะครับว่ามันสิแม่นบ่แม่นเนาะฟังทางนี้ก็มีคือกัน อยู่หมู่บ้านข้างๆเป็นแล้วล่ะเพราะว่า เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับโรคติดต่อของสัตว์เนาะบ่ว่าจะเป็น สัตว์อำเภอเพิ่นก็ได้ออกมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าตอนนี้โรคอยู่ในช่วง อ่าอยู่ใน จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ จังหวัดยโสธรและจังหวัดอื่นๆเนาะครับเนาะเพิ่นก็เริ่ม เป็นแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าโรคนี้มันก็คือจังว่าล่ะก็เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสมันก็ต้องรักษาตามอาการเนาะครับเนาะ รักษาตามอาการตุ่มเป็นหนอง ก็ แต่ว่ามันไม่มีหนองเดี๋ยวมันมันมันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มไข่ๆขึ้นมานะครับเนาะตุ่มน้ำเหลืองนี่แหละลองมึงถ้าตัวใดเป็นไรมีไข่นะครับเยื่อบุอักเสบหรือว่าจะเป็นพวกเยื่อบุตาขาวอักเสบเนาะแล้วก็คันถ้า ตัวใดที่ลูกกินนมอยู่นะหรือว่าอาจจะเป็นงัวที่กำลัง มีลูกน้อยเพิ่นก็สิเฮ็ดให้น้ำน้ำนมมันลดลงเนาะครับเนาะแล้วก็มันก็สิเกิดอาการพวกซึมเบื่ออาหารสูบผอมนี่ล่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาการเนาะครับก็ซอยสังเกตสังเกตมึงซอยกันครับก็สำหรับถ้างัวผู้ค่ายก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะครับเนาะหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็ ให้เพิ่นได้มาเมืองได้มาตรวจสอบมึงนะครับเนาะแต่ว่าของของแม่ผู้เพิ่นมาบอกว่าเข้มนี่เพิ่นก็ได้แจ้งมาแล้วล่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิได้ ให้หมอเพิ่นมาเมืองให้มาฉีดยาให้มารักษาตามอาการนี่ล่ะ แล้ววันนี้คันถ้าของผู้ใดนะครับเนาะที่ว่ามันเข้าข่ายหรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นก็ให้แยกนะครับแยกแยกออกจากคอกหลักพูนอันนั้นก็คือคอกหลักของเพิ่นอันนี้เพิ่นเอามาไว้อยู่กลางทุ่งนาเพิ่นก็แยกออก เพื่อให้รักษาให้มันหายก่อนครับรักษาให้มันหายก่อนก็จังค่อยเอาไปร่วมกันเนาะร่วมกันไว้คือเก่านี่ล่ะมันก็บ่เป็นหยังครับรักษาตามอาการเดี๋ยวหายเนาะโรคหมู่นี้มันบ่ได้เป็นโรคที่ร้ายแรงแต่ว่าคันถ้ามันหายมันก็ มันก็มีโอกาสนั่นคือกันคันตัวใดเป็นหลายกินหญ้ากินเฟี้ยงกินฟางบ่ได้เนาะก็เสี่ยงที่จะ ผอมหรือว่าล้มหายตายจากไปแต่ว่ามื้อนี้ก็มันยังกินได้อยู่นะครับเนาะปกติอยู่ เนาะ นี่ก็แนะนำเอาป้องกันไว้ดีดีดีกว่าแก้นะครับเนาะป้องกันก็คือดูแลคอกให้สะอาด ดูแลคอกให้สะอาดรักษาพื้นพื้นที่มันเหยียบอยู่นี่ให้มันแห้งเนาะน้ำก็ต้องกินน้ำสะอาดใหม่แหน่จักหน่อยแล้วก็ คอกก็เฮ็ดให้อากาศถ่ายเทดีๆครับให้มีลมโกกแหน่จักหน่อยก็สิดีอยู่เพราะว่ามันก็สิบ่ได้นั่น มันสิบ่ได้อับมันสิบ่ได้ชื้นก็สิบ่ได้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของพวกเชื้อโรคพวกแมลงอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ให้กางมุ้งนำแหน่จักหน่อย มันก็สิซอยลดซอยลด อัตราความเสี่ยงได้นะครับเนาะเพราะว่าโรคหมู่นี้เกิดจากพวกยุงพวกแมลงพวกสัตว์กินเลือดนะสัตว์สัตว์กินเลือดสัตว์ดูดเลือดอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้สำหรับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการมาแลกเปลี่ยนความรู้มึงนะครับเนาะมันเข้าค่ายหรือบ่เข้าค่ายจังได๋ก็ซอยติซอยแนะนำมึงแหน่เพราะว่า เพิ่นก็แจ้งบ่าวเข้มมามึงบ่าวเข้มก็ได้ ตามที่นี่ละตามที่เคยสอบถามผู้เพิ่นเห็นผู้เพิ่นได้พบมึงโลกเนาะครับเนาะก็ คือจังว่าล่ะมันก็สิเข้าข่ายแหน่จักหน่อยอยู่นี่แหละ <laughs> มันอาจสิเป็นยังบ่ได้หลายเพราะมันเป็นใน มันเป็นเพิ่งจะเป็นมื้อแรกนะครับเนาะเพิ่นเพิ่งสังเกตเห็นว่ามื้อเช้าก็ถือว่าดีนะครับเพิ่นก็สังเกตมึงงัวมึงงัวเจ้าของอยู่ตลอดเวลานะครับอ่ะมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเมืองเข้ามาชมแล้วจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มได้แล้วกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ